เอาคำแรกนะ อืม เออ ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมมาแล้ว วันนี้ผมมากับส้มตำร้านเด็ดร้านดังนะครับ ก็คือส้มตำร้านยายเพลิงนะครับผม นี่ อยู่นี่ เป็นไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ มีน้ำแข็งด้วยนะ อุ้ย พังยังไม่ได้กิน อ่ะ โอเค นี่นะครับผม ผมไปซื้อมาเองนะครับผม คือผมไปธุระที่อุบลราชธานี แล้วก็ผมก็ผ่านตรงร้านยายเพลิงนะครับผม ผมก็ไปซื้อ แต่ว่าตอนผมไปเนี่ย ไม่ได้ซื้อตัวกับตัวยายเพลิงเองนะ เพราะว่าตอนผมไปเนี่ยผมซื้อกับ อ่า พูดอะไรดี โบรกเกอร์เหรอ ไม่ใช่นะ ไปซื้อกับร้านข้างๆว่ายายเพลิง ก็คือยายเพลิงยังไม่เปิดร้าน ยายเพลิงเปิดร้าน น้องเขาว่าเปิดบ่ายสามโมงครึ่ง ตอนผมไปเนี่ยประมาณบ่ายสอง เห็นว่าตอนนี้ยายเพลิงกำลังเตรียมเส้นมะละกอกำลังสับสับสับอยู่นะครับ แต่ว่ามีของที่ยายเพลิงทำไว้ แล้วก็มันมีเซตที่คนรับหิ้วเต็มไปหมดเลยนะครับผม ผมก็ได้มา เนี่ย ให้ฟังเสียง ชอบให้ฟังเสียง กินเถอะ กินได้ยัง กินเถอะ โอ้โห อันนี้ซีนมา ให้เขา ให้เขาเป็นคนซีนให้นะทุกคน อันนี้ให้เขาซีนให้นะ เดี๋ยวผม ไม่ต้องใช้คัตเตอร์หรอกมั้ง ให้เขาซีน ว้าว อุ๊ย โอ้โห ทุกคน ขอวางกันแป๊บนึง ว้าว นี่ไงคือส้มตำยายเพลิง ขอเปิดก่อน แชร์แดม ไม่มีกลิ่น อย่างเงี้ย เฮ้ย น้ำแข็งยังอยู่อยู่อ่ะทุกคน มองเห็นไหมเนี่ย ตายหกเซนห้องแล้ว น้ำแข็งยังอยู่นะ ผมสั่งมาสามถุงนะทุกคน แป๊บนะ ยังสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรรั่ว สั่งมาสามถุงนะครับ เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วเอาไปให้น้องๆกินด้วย มันเป็นแบบว่า แล้วน้องบอกว่า เก็บในตู้เย็นได้สองเดือน หนึ่ง สอง สาม โอ้โห น่าดูอยู่นะ เก็บในตู้เย็นได้สองเดือน มา ขอออกมาอันนึงก่อนไหมทุกคน ตัวถุงแบบ อ่ะ เดี๋ยวขอปิดอันนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าเราได้มาละ อ่ะ ปิดไปก่อนแป๊บนึง แล้วขอจานวางไว้ข้างบนเลยได้ไหม อ่ะ ขอวางไว้ด้วยเลยก็ได้ อ่ะ ทุกคนมา อย่างนี้แล้วกันเนาะ จะได้เห็นด้วยกันนะครับผม ตัวถุงของ เนี่ย ใส่มาเป็น โอ้ ถุงสองชั้นนะครับ ถุงสองชั้นนะทุกคน แล้วก็ใส่รหัส <laughs> ใส่ยางก็ยังดีให้ได้ที่เปิดได้เนาะนะครับ ยังเย็นๆอยู่เลยนะ ไป แล้วเราเทกันเลย เดี๋ยวนะ น้ำมัน น้ำแข็งมันมาแล้วก็บอกว่าเสียรสชาติของเขาอีก อืม ไปเช็ดกันแป๊บนึง มีน้ำแข็ง ขออนุญาตวางช้อนข้างๆก่อนนะแป๊บ คือตัวของ ตัวของน้องเองเนี่ย น้องไม่มีกลิ่น เพราะว่าน้องห่อหุ้มมาอย่างดี เขารหัสมาอย่างดี <laughs> เขารหัสมาอย่างดีนะ เดี๋ยวไปดูกัน เขาบอกว่าอร่อยแปลกๆ เพราะว่าแบบวิธีการสับเส้นมะละกอของยายเพลิง เขาบอกว่าสับไม่เหมือน ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง เราก็ไปดู ดูในรีวิวอะไรมา เดี๋ยวลองดูสินะครับ เนี่ย อันนี้ผมซื้อมันนี่เจ็ดสิบบาทนะครับ ไปซื้อตรงนั้นเจ็ดสิบบาทยายเพลิงยังไม่เปิดนะ เขารับหิ้วเลยนะ เต็มไปหมด แต่ถ้า เอ่อ ยายเพลิงที่ขายเองนี่ห้าสิบบาทนะครับผม แต่ต้องเข้าคิวรอ แต่อันนี้ผมให้เขาเข้าคิวไปให้ <laughs> เขาเข้าคิวไปแล้วพร้อมนำมาหิ้วขายแล้วผมก็ได้มา แต่ผมไปซื้อที่หน้าบ้านเขาเลยนะ ข้างร้านยายเพลิงเลยนะครับผม อ่ะ ถุงที่เขาใส่มาเป็นถุงสองชั้นนะครับ เป็นถุงสองชั้น กลิ่น เฮ้ย มันกลิ่นดีอยู่นะ อ่ะ ลุยเลย กลิ่นดีอยู่นะทุกคน เฮ้ย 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 ดูดิ ว้าย เฮ้ย ทุกคน โอ้โห เฮ้ย แป๊บนึงนะ โห สีสันดีมาก เจ็ดสิบบาทนะครับ ผมเคยดูในรีวิวที่เขาบอกว่ามีประมาณสิบชิ้น ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันทำไมมีน้อยจัง ผมก็ซื้อปกติ ให้ดูใกล้ๆ เฮ้ย เฮ้ย อย่าหกนะ นี่ ทุกคน ส้มตำยายเพลิง เป็นไงล่ะ ดูใกล้ๆ ใกล้อีก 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 โอ้ย ใกล้อีก ใกล้อีก โอ้ย ชนไปเลยนี่ เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ โอ้โห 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 โอ้ย แม่เอ้ย เริ่มเลยไหม ไป เดี๋ยวเราชิมกัน พริกเยอะมาก พริกเยอะมากนะเนี่ย เป็นชิ้นที่เป็น ผมเข้าใจว่ามันจะเป็นชิ้นแบบ แบบลูกเต๋านะ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นชิ้นที่ไม่ได้เป็นลูกเต๋า คล้ายๆลูกชิ้นอยู่นะ เอาดีๆ ไม่ได้เป็นลูกเต๋านะครับ เป็นชิ้นอย่างนี้เลย ให้ดูชิ้นก่อน เป็นชิ้นอย่างนี้เลย เนี่ย ชิ้นแบบสี่เหลี่ยมบ้างเป็นเสี้ยวๆเป็นแบบแปลกๆบ้างเหมือนแกฝันๆเลยแต่ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับเดี๋ยวคนก่อน เขาบอกให้กินกับนู่นกับนี่นะครับมันจะอร่อยแต่ผมอ่ะ กินอย่างนี้แหละจะกินกับอะไรไปลุยเลย แต่หอมมาก เขาเส้นจะกรอบชิมขอชิมคำแรกก่อนได้ไหม จะเผ็ดมากไหม ขอชิมคำแรกก่อน ใครใครทักมาไม่ได้นะ น้ำลายไหลแล้วทุกคนเนี่ยดูนะ เอาคำแรกนะ อืม เออ อร่อย ทุกคน อร่อยนะครับ เฮ้ย อร่อยมาก เนื้อของมะละกอเนี่ยกรอบ เนื้อน่าจะได้ยินเสียงผมเคี้ยวนะ เนื้อเขากรอบมากอ่ะ อีกคำอีกคำสองชิ้น ดีไหม อืม กรอบ อร่อยอร่อย มันจะออกไปทางหวานหวาน ติดหวานนะ ความเผ็ดเริ่มตามมาเพราะกินเผ็ดไม่ค่อยได้ ความเผ็ดเริ่มตามมาละ โอ้โหกินสองคำนี่เผ็ดเลย อร่อยอ่ะทุกคนเอาดีๆ อืม อร่อย แล้วเราดูในคลิปนะ เราเห็นแบบขอเคี้ยวไปด้วยเด้อ เราเห็นเอ่อ คนที่ไปซื้อมาแล้วเขานับชิ้นอ่ะหนึ่งสองสามเนี่ยผมก็งงว่า มันได้น้อยขนาดนั้นจริงเหรอ ผมซื้อมาก็คือเนี่ย ได้เยอะอยู่นะ ราคาถุงละเจ็ดสิบต่อเขาด้วย เขาลดให้สิบบาท แต่หน้าร้านเขาขายห้าสิบนะ เฮ้ยอร่อยอ่ะ รสชาติมันเป็นแบบหวานหวานแบบกึ่งกึ่งยำนิดนึง ใช่ กึ่งกึ่งยำอ่ะ เอาน้ำเลย อืม อร่อย ดีมาก อืม เผ็ด เผ็ดแต่อร่อยตรงนี้เลย ให้บอกเลย ให้คะแนนเลยเผ็ด โอเค ขอกินก่อนวันนี้มาเปิดให้ดูแต่อร่อยจริง อร่อยเผ็ดออกหวาน กึ่งยำ พริกมาหมดส่วนแล้วมั้งเนี่ย อีกคำหนึ่ง กินสองสามคำเผ็ดละเป็นคนกินเผ็ดไม่ได้ แต่ก็อยากกินเพราะว่า หน้าตาดีอร่อย อืม เสียดายไม่ได้เจอยายเพลิงขนาดไปหน้าบ้านแล้ว โอ้ดี ทุกคนครับ ใครผ่านผ่านโอ้ ใครผ่านไปก็ไปอุดหนุนเพิ่นเด้อ ก่อน เพิ่งเปิดบ่ายสามครึ่ง อร่อยมาก เยี่ยม โอเคนะครับทุกคนขอตัวกินก่อนค่อยๆกินไปแล้วกันแกะให้ดูแล้วไปถึงหน้าร้านเขาเลยแต่ไม่เจอตัวเอามาให้ดูแล้ว อร่อยอย่างนี้ เผ็ด กรอบ อมหวาน อร่อยเด้อ เก็บได้สองเดือนเข้าตู้เย็น บ่ไหวไปละ สวัสดีครับ ไปก่อน ปิดคลิปก่อน ไปตำได้ เป็นตำเองเด้อสั่งได้ออนไลน์มีเยอะเลย search ดูส้มตำยายเพลิงอำนาจเจริญ ไปเลยสวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.